สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนาลาวสามัคคีลาวเฉพาะกิจนะคะ ลาวพัฒนาประจำวันที่1มิถุนายน65นะคะ ตัวเด่นก็คือ1กับ4ตัวรองก็คือ0กับ3นะคะ ก็10 11 12 13 14 19 4ก็41 42 43 44 45 46 49 0ก็0 0 0 1 0 2 0 3 0 6 0 9 3ก็3 0 3 1 3 2 3 3 3 6 3 9 3ตัวก็0 3 3 1 4 2 3 4 2 6 3 9เนาะ ต่อไปเป็นลาวสามัคคี ตัวเด่นก็คือ3กับ6ตัวรองก็คือ4กับ7ก็30 31 33 34 35 37 61 63 64 67 68 69 40 41 42 43 46 47 48 70 73 75 78 79 3ตัวก็0 3 7 5 3 1 3 7 5 2 8 5ถ้าไม่งั้นเพื่อนๆก็จับเอาหัวมันซื้อเอาเด้อ3 6 4 6 4 7อย่างนี้นะ3 4 7ต่อไปเป็นลาวเฉพาะกิจ ตัวเด่นก็คือ3กับ6ตัวรองก็คือ9กับ2ก็30 32 33 36 39 60 61 63 64 69 90 91 92 93 94 96 20 23 24 26 29แล้วว่าตัวรองนะมันจะขึ้นมาแทนวันนี้9กับ2นี่แหละนะ3ตัวก็923 396 924 926เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะทั้ง3แนวทางเนาะถ้าไม่ชอบแนวทางแล้วก็รูดเลยนี่169นี่สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะวันนี้เราทำทั้งหมด5แนวทางนะลาวพัฒนาลาวสามัคคีลาวเฉพาะกิจลาว VIP แล้วก็ลาวสามัคคี VIP นะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ